สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาซ่อมคลิก125นะครับ กินน้ำมันเครื่องนะครับ ตอนนี้ก็แกะออกหมดแล้วล่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็น แบบไหนนะครับเนี่ยเพิ่งเริ่มแกะแต่ยังไม่ได้ออกมาเลยนะ เรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อม ๆ กันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ผมยังไม่ได้ถอดออกมาเลยนะ แต่ว่าคลายหมดแล้วล่ะ อันนี้เดี๋ยวผมพามาดูนี่นะ ประเก็นก็ปกตินะ เสียธรรมดาเราก็ต้องเปลี่ยนทิ้งอยู่แล้ว เราเปลี่ยนออกเราเปลี่ยนทิ้งเลยนะ มาดูในฝากันก่อนแล้วกัน นี่ในฝา โอ้โห นี่นะอาจจะไม่ค่อยชัด เดี๋ยวให้ดูชัดๆ นี่ในฝานะ นี่ใกล้ๆอ่ะใกล้ๆใกล้ๆ มีคราบ น้ำทั้งผมว่าเป็นคราบน้ำมันนะ เป็น ออกมาเยอะมากนะแบบนี้นะครับ แหวนน่าจะ หนักมากแล้วนะ นี่นะ เนี่ยอาการหนัก อาการแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะ โอกาสเครื่องน็อกกลางทางมีสูงมากนะครับ แบบนี้นะ เพราะว่าในขอบตามขอบเนี่ยมัน แทบจะกั้นไม่อยู่แล้วนะ แทบจะรั่วหมดแล้วนะ โอเค อันนี้ฝานะ เดี๋ยวมาดูอันนี้นี่ โอ้ไง เดี๋ยวมาดูลูกกันบ้างนะ ดูลูก นี่นะมาดู ไอ้ช่วงลูกก็มาดูไม้นี่ด้วยนะ เนี่ย ผ่าเครื่องเมื่อไหร่แล้วก็เปลี่ยนเมื่อนั้นนะครับ อันนี้ผุไม่ผุผมก็เปลี่ยนนะ ผมต้องหักดู นี่ก็ยังถือว่าเหนียวอยู่นะโอ้ยไม่เหนียวแล้วหักแล้วนะ นี่ก็หักทิ้งเลยนะ ซื้อใหม่นะครับ ตัวล่างนะ นี่มาดู นี่นะ ลูก โอ้โห พี่เขาดูแลรถดีมากนะครับผม ลูกเสื้อสูบไม่มีรอยเลยนะ เนี่ย เสื้อสูบพี่ดีมากเลยนะ พี่เติมน้ำมันดีมากเลยนะ
รถ4 ปี
รถ4 ปีนะครับ รถ4 ปี รถพี่เขาไม่มีรอยอะไรเลยนะ เนี่ย เสื้อสูบ เงาวิ่งเลยนะ ไม่มีรอยด้วย ดูลูกสูบก็รู้นี่ ลูกสูบดูดีมากเลยอ่ะ โอ้แหวนเดสมอลเล่เฉยๆนะ แหวนตายนะครับ แหวนตายเฉยๆนะ อันนี้นะ แต่ว่าพี่เขายกเสื้อสูบใหม่นะวันนี้นะ เดี๋ยวใส่เสื้อสูบศูนย์ให้นะครับ แล้วก็ ถอดออกมาก็ระวังบูทนี่หายด้วยนะครับ ถ้าหากใครทำเองนะบูทเนี่ย บูทสองข้างมันจะมีข้างหนึ่งข้างหนึ่งมันหลุดออกมากับฝาแล้วนะ นี่ประมาณนี้ โอเคค้ำอยู่ละ อยู่ละ วันนี้วิ่งวิ่งเลยนะ โอ้โห เดี๋ยวดูลูก ดูหน้าลูก โอ้ หน้าลูกเป็นแบบนี้เลย เกือบไม่รอด ถ้าใช้ฝืนใช้ไปนี่ ดับแน่พี่ไปไหนไม่ได้แน่ <laughs> โอเค เดี๋ยว ติดตามชมตอนที่ประกอบเสร็จแล้วกันนะครับผมดูไปเรื่อยๆนะ
ดีดีนะวันนี้ว่างนัดมาเลยไม่งั้นถ้ารอที่ผมบอกวันที่เท่าไหร่
เครื่องกลึงเครื่องนี้ก็กลายเป็น เครื่องเช็ค ก้านวาล์วพอดีนะว่ามันคดไม่คดนะครับก็จะ มองเห็นได้เลยนะเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยมันจะ ตรงเดะเลยนะ เนี่ยแล้วเราก็ใช้ตัวนี้นะขัดเอานะครับผม ขัดเขม่าที่มันอยู่ตรงนี้นะออกนะครับ อันนี้เป็นตะไบนะครับถือตะไบ ตัวใบมีดมันยังไม่แข็งแรงพอนะก็เลยยังไม่ได้ใช้นะครับ เราต้องทำฐานใบมีดใหม่นะครับ แข็งแรงไม่พอ เราไปดูนะ เราเป็นคือนี่ลูกแบบนี้นะครับผมเป็นทำงานที่ไปแต่ว่านี่คือเราก็เอาการมาทำความสะอาดก่อนเนาะแล้วเราใช้งานไปนะแล้วก็นี่ไม่บางนะไม่บางก็เริ่ม
เดี๋ยวมา ดูกันก่อนว่ามัน เคเหลี่ยมนี้ น่าจะหายไปแล้ว
นะตอนนี้ผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับผมนี่นะอยู่กับพี่เขานะครับ เรียบร้อยแล้ว ลองวอร์มเครื่องเดินเบาดูอยู่นะครับ ตามนี้นะ คือรถพี่เขาเนี่ยก็จะมีส่วนเสียอยู่คือส่วนหนึ่งคือข้อจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันพอใช้งานได้อยู่นะ แต่ส่วน ลูกแหวนเนี่ยผมทำการเปลี่ยนไซส์ใหม่นะครับ ใส่กล่องใหม่แบบนี้เลยนะนี่ของใหม่เลยนะ แล้วก็เสื้อเดิมก็เอาออกนะครับ เนี่ย นี่นะ เสียงก๊อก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 มันจะอยู่ตรงนี้นะครับข้อมันหลวมนิดนึงนะ ข้อข้างนี้นะครับแต่ว่ามันยังใช้งานได้อยู่นะแต่ว่าส่วนอื่นนี่ ของใหม่หมดเลยนะครับด้านนี้ด้านในนี่เป็น ตามเซตนะครับตามเซตที่ผมวางไว้นะคือเปลี่ยนพวกเป็นยางเป็นพลาสติกเนี่ยผมจะเปลี่ยนใหม่หมดนะครับด้านข้างนี้นะ ด้านหน้าด้านฝาเนี่ยเป็นยางนี่เปลี่ยนใหม่นะครับ เหลือแค่ก้านวาล์วถ้าก้านวาล์วไม่คดผมก็ไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับแบบนี้นะ แบบที่ผมทำเมื่อเช้านี่แหละนะครับ แค่นี้ก็ไม่กินน้ำมันแล้วนะครับ แล้วก็ล้างลิ้นเร่งให้เรียบร้อยนะครับผมนี่นะ ล้างข้างในสะอาดข้างนอกอาจจะมีฝุ่นอยู่นะครับแต่ว่าด้านในสะอาดนะจุดนี้นะ นี่ผมทำเสร็จแล้วนะ แล้วก็ล้างชุดข้างให้พี่เขาด้วยนะ ล้างชุดข้างอะไรพวกนี้แหละตรงไหนมันสกปรกเราก็ล้างให้นะแต่ว่า ยังเหลือโชคหน้านะโชคหน้าอีกอันหนึ่งเราจะ ใส่น้ำมันโชคให้พี่เขาหน่อยหนึ่งนะครับ
ก็อยู่ที่เนี่ยแหละที่ร้านอ่ะ นะ
เนี่ยติดมือมาก
เออไก่มาขับได้ตอนเย็น ไม่รู้เหมือนกันไก่ไม่รู้ ก็
ติดมือมากนะครับ
ได้ได้ ไม่มีมีแต่ข้าวเหวี่ยงอย่างเดียว
นี่นะเรียบร้อยแล้วนะครับ
ข้อเหวี่ยงในข้างในอะที่มันข้อละเอียดไอ้แยกต่างหากแล้วมันคล้ายๆกับ มัน
หากใครสนใจให้ผมช่วยทำรถก็แวะมาได้นะครับผมโทรหาผมได้นะครับ
อ่าแล้วกัน ใช่ใช่
ยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว
อ่าใช่ใช่
้ ด้านล่างวิดีโอนะครับไว้กับชื่อวิดีโอนะ เดี๋ยวผมทำโช้คให้พี่เขาก่อนนะ
ใช่ใช่ใช่
เทใส่กระป๋องดูก่อนว่ามันเยอะไหมถ้ามัน50เนี่ยมันไม่พอเราใส่เพิ่มให้อีก ถ้าบอกว่ามันนิ่มไปอ่ะ
เพราะว่า
ใช่ไหม
เพราะว่าเห็นเขาเทใส่แค่ขวดยาคูผมงงเฮ้ย แค่ขวดยาคูไม่ได้ไม่ใช่เต็มขวดยาคูนะครึ่งหนึ่งของขวดยาคู
ใช่ ครับครับ
เออผมเฮ้ย
ประมาณนั้นแหละเขาใส่กันนิดเดียวใช่
เหรอ แต่ผมเห็นบางร้านเขาใส่แบบเป็นกระบอกเลยนะพี่
โอ้มันแน่น
ใช่ไหม
มันแข็งพี่แต่แข็งเยอะแข็งมันแข็งไปมันขับไม่ได้ดิพี่
เหมือนบางคนกดแบบโอ้โหแม่งหนึบจริงๆเลย
ยกเว้นมันโหลดเตี้ยมันต้องใส่แข็ง
อ๋อใช่ป่ะ
ใช่ เดี๋ยวก็รู้พี่เดี๋ยวก็รู้ว่ามันเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูว่ามันประมาณกี่ซีซี โอ้ยหกไปไหล
ดำเลย
โอ้ย นี่ก็น่าจะพอบอกได้ไหมว่ามันออกไปหน่อยเดียวเอง
อ่า
<laughs> มันได้40ป่ะเนี่ย40ได้อยู่พี่45เองโดยประมาณ ถ้ามันรั่วออกก็ประมาณ50เนี่ยไม่น่าถึง50อ่ะเอาง่ายๆเอาแค่นี้เนี่ย นี่ก็ช่างมันแค่เสีย40ประมาณ40 45เองน้อยไปนะ
ใช่
เติมสัก55ก็ได้
ปกติเติมเท่าไหร่พี่55
ผมเติม50 55นี่แหละ โดยประมาณ แต่ว่าร้านพวกที่เขาเซ็ตโช้คเนี่ยเขาเติม60คลิกนี่เติม60แต่ว่าถ้าเป็นพวก PCX เนี่ยก็จะเยอะขึ้นมาอีก10หนึ่งประมาณ70หรือไงเนี่ย60 70นี่แหละ แล้วแต่คนชอบความนุ่มความไอ้นั่นทำเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เสร็จประมาณเท่านี้นะ ก็ทำประมาณ1วันนะครับในการผ่าเครื่องนะครับผมผ่าเครื่องลดกินน้ำมันเครื่องนะครับ หายจากการกินน้ำมันเครื่องแน่นอนนะครับผมอันนี้พี่เขา ล้างคราบน้ำมันนะ นิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือ ถ้าใครสนใจก็แวะมาหาที่ร้านได้นะครับที่ร้านเนี่ยรับ เปลี่ยนยางปะยางนะครับเปลี่ยนยางปะยางแล้วก็ปะยางนี่รับประกันให้ด้วยนะครับว่าอยู่ไม่อยู่นะครับถ้าไม่อยู่ ถ้าปะไม่อยู่ก็มาแก้ใหม่ได้นะแก้ให้ฟรีนะครับแต่ว่ารับประกันว่าอยู่แน่นอนครับทุกแผลนะครับทุกแผลนะ โอเคนะครับผมคลิปนี้ผมก็ถ่ายเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมนะครับผม ไปแล้วนะครับ